เ,เครื่องมาเดี๋ยอย,ายอ่างเต็มหูเขาอย่ามาตดวจำกันคะนะฮะเอาไขย่ยับเครื่องมจะเอาเครงเับขไข่เงาไข่ดิเตียเอิ่มเตียะนะแกเจ้าปิ่นหูมาต่อยเติมพลาเจ้าปิ่นหูเยียมขะนะขอข้อข้ปต่อยต่อยยไปเยอะต่อย,ยปองขนะเอามือจ,นจันในขนเนาะเอามืดจันออกแล้วกอเอา ขอลินผมจะเอายาบกหลวงค่ะนะมาหลุดออกค่ะเนาะอ่าอ่าหลุดรอ,อนเสือออกค่ะนะหลุดรอ,อนสือออกแล้วก็อ่าคือเขาอ่ามอแนอบมีสองไขม่มอแนอบมีสองลูกเนาะอ่าตีข้องมาคือแั่อ่าแะ้วก็ปัป่นปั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 ่นม่ตดปั่นปื้อฮะดูแล้วว่านั่นมาตุ้งแทงอยู่โม้อย่าไปนั่นมาเสามเมียนี้ได้ ฮัลโหลลาเฮ็ดหรมันหยับมันหมอหน่ะอ่าเอาเข่าใส่กวักมาอ่าตีเฮ็ดเข่าพัดเยกด้วยเด้วนะอ่าแล้วกคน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 อ่าใส่อ่าในพองรสดีหรืออียังอัมพูขนาดนะเครื่องปรุงรสเนาะอ่าใส่เสกแล้วกพัดกว่าพัดมากพัดกว่าพัดมากเข่าพัดเนี่ยนะเฮ็ดหยับด้านนั้นนะอ่าด้านนี้เสกไข่ใส่เครื่องปรุงใส่เข่าก็ต้องก๋มเดียวคนาดนะอ่ายอยอเขาวันน่ะ ตึกตีมาใส่ทวงอ่าตีทงงงางแทงคอมพูนวาใส่ทวงใส่ทวงใส่ทวงแล้วก็เฮ็ดถึงมันปเปียกเปียขมือตีคางมันเปียกเปียค่ะนะแล้วก็เอาเครื่องหุ้มไพ่ทำใจหรอตึกตีมาคุ้มปื้ปื้มันหมอนะเฮ็ดถึงมันหยาบนะเฮียคอมพูนนะอ่าเอาเครื่องมา,งาเครื่องอัดสุนยากรในะค่ะนะเครื่องไล,ล่ร่วมขนะ ่ามันตีเฮ็ดเท่าันอยู่ไรขึงเจ้นานายเยอะเนาะอ่าในเฮ็ดเยวค่ะป่าวรมบอกมุดเดีย่าในบหลุดล่มบอกมุดเ,เดีย่าคณะอ่าหมาจีตุยเย็นมาจีตุยเย็นอ่าเจียเย่าก็ไม่ครับเดี๋ยวออกวออกวยทางเทียงเมื่อกี้ก็กินไ้เยอะเนาะก็ไม่นะฮะอขนาแมนใส่เครื่องปรุงรสใส่เค้าใส่ไข่มันตีเฮทางเท่างันตีเฮ็ดไรตีเฮ็ดเท่างั้นพอห,หรอเออเฮ็ดอะไรหรอ นายปุ่นทองไลไวม,ม,ไลลไลมันเมื่อยอันโหลดไลมันขีคือในาปีเฮ็ดไวกันไหมฮะเมื่อยฮะมือหย่าหมดนะว่าเมือ่อยีใส่ลออันไหนไหวมือมือำเห็นไหน,หหไหนทีเมื่อไก่มื่มาสใส่เห็นไหนอันโลดมือตีใส่ตู้เย็นปืนฮะกวักมันเกาะกว่าข้าหวานห้นั่น อ้ลโลยตั้งกินกวนฮะตั้งกินแมวฮะนั่นวะอ้ลโลมีอินก็เลยมีอย่างยุบไม่เอาปอกกัมมิเออร์น่าหวานก็อ้ลโลเว่แบบนี้กันอีแต่เมื่อตีหลุดเฮยนั่นเออการอานั่นหลุดมาทีตีว่าว่าตั้งกินทำมีิวเมียดเนยเออเตะถึงอิ่มกอมู้วะไอหยับหน่ะเนาะอ่าคลิปหกใครในคณะอ่าได้ก็ก็เลืเกี่ยวกับคลิปจิงไหนในคณะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเป็นป้าคะเนาะ อ่าตีเลยกลหันตีลงปันกูวันนี่ครับนะอ่าไม่สุขะ